รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเซ็ตสองชิ้นนะคะพี่จะได้ทั้งเสื้อได้ทั้งเกงตัวนี้คุ้มมากๆเลยเป็นเซ็ตผ้ายืดวูลเวฟนะคะพี่เนื้อผ้าจะมีน้ำหนักเนื้อผ้าทิ้งตัวผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดเลยใส่ได้ยาวๆเนื้อผ้าไม่ย้วยเนื้อผ้านุ่มยืดใส่สบายนะคะพี่ตัวนี้ผ้าไม่มีซับในนะคะผ้าไม่ต้องรีดนะเดี๋ยวมาดูตัวเสื้อก่อนพี่งานจะเป็นคอปกนะคะตัวเสื้อนะแล้วก็กระดุมนะคะเป็นกระดุมมุกแกะได้จริงนะตัวนี้นะ แล้วก็ข้างหน้าแต่งลูกไม้เนื้อสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่เนื้อลูกไม้ดีมากๆซับในนะคะตรงเนื้อลูกไม้เนื้อหนาให้อย่างดีนะเนื้อเนื้อซับในนะคะพี่ตรงนี้นะนี่นะมีซับในข้างหน้าเนื้อให้อย่างดีเลยนะคะพี่อ่ะ แล้วก็ตัว ผ้านะคะผ้ายืดอูลเวฟเนื้อผ้านุ่มยืดใส่สบายตัวเนี้ยผ้าไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ต้องรีดผ้าไม่ย้วยนะส่วนด้านหน้าก็แต่งลูกไม้อย่างดีแล้วก็มีซับในให้ลูกไม้เนื้อดีค่ะพี่ลูกไม้เนื้อไม่คันนะตัวเสื้ออกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วนะคะพี่ความยาวเสื้อยี่สิบเก้านิ้วนะตัวนี้นะคะพี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆนะคะพี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวกางเกงต่อเลยนะคะพี่อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวกางเกงนะกางเกงทรงสวยมากๆบอกเลยตัวนี้คุ้มมากๆพี่ดูทรงกางเกงนะคะ บอกเลยแยกชิ้นใส่สวยๆได้เลยค่ะกางเกงผ้าดีเหมือนกันผ้ายืดวูลเวฟผ้าคือผ้าตัวเดียวกันเลยเนื้อผ้านุ่มยืดใส่สบายผ้าไม่ย้วยและไม่มีซับในผ้าดีมากๆกางเกงเอวก่อนยืดสามสิบสองนะคะพี่ยืดสุดสี่สิบนะความยาวกางเกงค่ะพี่สามสิบเก้านิ้วและทรงสวยแบบนี้เลยสะโพกห้าสิบ ห้าสิบสองใส่สบายนะมีกระเป๋าล้วงค่ะพี่ทั้งสองข้างใช้งานได้จริงเลยกระเป๋าลึกนะคะพี่ตัวนี้นะเป็นเซ็ตสองชิ้นแบบนี้เลยพี่ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงสวยมากๆค่ะพี่เป็นเซ็ตที่แบบลูกค้าคุ้มมากๆเลยให้พี่แค่สองเจ็ดเก้าเท่านั้นพี่เอาไปแค่สองเจ็ดเก้าหาไม่ได้แน่นอนกับงานเซ็ตและแต่งลูกไม้แบบนี้นะคะพี่ให้พี่พิเศษจริงๆสองเจ็ดเก้าเท่านั้นพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะพี่ขอคนเข้าใจเราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะเวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าพี่รับนะคะพี่สีนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลทองนะคะพี่ทั้งเซ็ตเลยสองเก้าเก้าเท่านั้นผ้าดีมากๆนะสองเก้าเก้าเอาไปแค่สอง มากๆนะสองเก้าเก้าเอาไปแค่สองเก้าเก้าถ้ารับเซตนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีส้มนะมันจะเป็นสีส้มชานะคะพี่ตัวนี้มีส้มเดียวนะจะเรียกสีส้มชานะคะพี่ให้แค่สองเก้าเก้าค่ะ สีต่อไปนะพี่ถ้าพี่รับเซตนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่า เขียวขี้ม้านะคะตัวนี้เป็นเขียวขี้ม้านะ เซตต่อไปนะพี่ถ้าพี่รับเซตนี้นะคะพี่ พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะพี่เป็นเซตสีกรมแบบนี้นะ เซตต่อไปค่ะพี่ ถ้ารับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีดำนะเข้าเซตเลยแยกชิ้นใส่สวยๆได้เลยบอกเลยว่าคุ้มมากๆและเซตสุดท้ายนะคะพี่ถ้ารับเซตนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าเซตสีแดงเลือดหมูค่ะตอนนี้ให้พี่แค่สองเก้าเก้าเท่านั้นนะค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้ชุดเซตเลยสองชิ้นบอกเลยว่าคุ้มมากๆทั้งเสื้อทั้งเกงเป็นเซตที่ใส่ได้จริงนะคะพี่แยกชิ้นใส่สวยๆได้เลยให้พี่แค่สองเก้าเก้าเท่านั้นค่ะถ้ารับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงเลือดหมูนะคะพี่ เซตแดงเลือดหมูค่ะ เซตนี้จะเป็นเซตสีดำนะทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยนะคะพี่ เซตสีดำค่ะ เซตสีต่อไปนะพี่เซตนี้จะเป็นเซตสีกรมนะคะพี่สวยมากๆสวยทุกสีนะตัวนี้เซตสีกรมค่ะเซตนี้นะคะพี่จะเป็นเซตสีเขียวขี้ม้านะคะ เขียวขี้ม้า เซตสีส้มชานะคะพี่บอกเลยลูกไม้คือเนื้อดีมากแล้วก็ซับในอย่างดีค่ะพี่และเซตสุดท้ายนะเซตนี้นะคะพี่จะเป็นเซตสีน้ำตาลทองนะให้พี่แค่สองเก้าเก้าเท่านั้นผ้าดีมากๆนะคะพี่และลูกไม้ข้างหน้านะซับในเนื้อหนาแบบนี้เลยค่ะพี่ทั้งเซตนะให้แค่สองเก้าเก้าจ้า